ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้น่าจะเป็นการอัปเดตสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปเข้าฟิตเนสนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ผมก็มาอยู่ที่ M Sphere นะครับ มาซื้อ DJI Mic 3 ที่ผมอยากได้มานานนะครับ แล้วก็มีคุณภรรยาใจดีซื้อให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณฟ้ามากๆเลยครับ ดีใจมากครับ เพราะว่า ผม เลิกถ่าย YouTube ไปนานใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้อัปเดตกับเทรนด์การใช้ไมค์ไร้สายต่างๆ ล่าสุดไมค์ที่ผมใช้ก็คือเป็นไมค์แบบเสียบสายปกติอะครับ อันนี้ก็เป็นไมค์ไร้สายอันแรกของผมเลย ก็คิดว่าน่าจะทำให้คุณภาพวิดีโอเพิ่มขึ้นได้เยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าผมเดินไปไกลๆอะไรเงี้ย ก็ น่าจะยังได้ยินเสียงผมอยู่นะครับ เสียง จะยังชัดอยู่ ก็ดีใจมากๆเลยครับ เพื่อนๆจะรีบเอาไปใช้งานถ่ายคลิปต่อๆไปนะครับ แล้ว ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องซื้อเพิ่มก็คือตัวอะแดปเตอร์สำหรับ iPhone Pro Max 13 นะครับ เพราะว่าเหมือนตัวเนี้ยมันจะตัว DJI Mic อันเนี้ยมันจะรองรับแค่ USB-C นะครับของพวก iPhone รุ่นหลังๆมาของผมยังเป็น Pro Max 13 ที่มันยังเป็น Lightning อยู่ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถไปซื้อตัวอะแดปเตอร์มาได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าสำหรับกล้องใหญ่ที่ผมกะจะใช้ถ่าย ซึ่งเป็นกล้อง Sony อันนั้นก็น่าจะใช้งานได้ทันทีเลยครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับวิดีโอต่อๆไปว่าผมจะเอามาใช้งานในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับ แต่ก็ดีใจมากๆครับ เป็น อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่อยากได้มานานแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้สักทีครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในวิดีโอต่อไปครับผม ขอบคุณครับ